สบายดีตอนสายพี่น้อง มาเบิ่งเฮือนอีกแล้วทุกคน เบิ่ง เขาเจ้าก็เฮ็ดไวอยู่เด้เนาะ กำลังติดขึ้นแล้วนะฮะทุกคน หลังใหญ่หลังสูงอยู่นะ <laughs> เนาะ แต่ว่าอันติดเทคานขึ้นจนเบิดแล้วเด้ทุกคนเนาะ เฮาก็มาอัปเดตให้เบิ่งอีกมื้อหนึ่งนะฮะ เปิดเลนส์วายซะดอก <coughs> เด้ทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้หน้าต่างก็เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังสิติด เพิ่นยังสิฉาบให้อยู่เด้พี่น้อง อันเป็นกระตูดกระเต่านี่เพิ่นยังสิฉาบให้อยู่ เพราะว่าเทแล้วมันแคบ คือความหมายว่ามันเทยาก เพิ่นก็เลยโบกเอาเนาะ ทางหลังก็แล้วแล้ว ของกินช่างก็คือหัวงัว
หัวงัวกินวันนี้
<coughs> ทั้งเททั้งฉาบ
แข็งอยู่นะ
เอาปูน แม่น ตัวนี้ห้องนอนทุกคน แล้วก็ตัวนี้ก็ห้องอีกต่างหากเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นข้างหน้า เป็นยังไงเธอ
สบายดีพี่น้อง อยากนอน มาเยอะนอนละ
มาเยอะนอน อยู่นอน เดี๋ยวไปหาขายผักมาแล้วก็เลยมาเบิ่งอันนี้ ไปหาอันตักน้ำไปหดอันนั้นเด้อ มันอยากตาย อยากตายอยู่ อันนี้ข้างนอกเนาะพี่น้อง ที่ติดขึ้นไปเนาะ ยังบันไดอีก บันไดอีกล็อกหนึ่ง อึ๊บ โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวนี้ข้างนอก ขยับออกมาอีกเมตรหนึ่ง เพื่อให้มันกว้าง แล้วก็แบบมุมมันด้วย คักปานหยังเนาะพี่น้อง โอ้
โอ้ย เด็ดง่ายแท้
ใกล้แล้วล่ะบ่ช่างสี
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อย่าลืมอันนี้เด้อ เออ บ่ทันได้ติดเนาะตัวพุ้นน่
ะ ยัง เขามาเบิ่งแบบแล้วเด้อ
ไผมาเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
ไผมาเบิ่ง
เด้ หลานเขานั่น ในเฮือนในประตูทางวัด เข้าวัด มันมีสอนพร พรสาวนั่น
อ๋อ ไอ้นิกเนี่ย
แม่นติ เออ แม่นๆ
เออ เขาเจ้ามาเบิ่งแล้ว พุ้นแล้ว
อยากได้แบบนี้บ่
เขาเจ้าก็ปลูกแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าก็สิมาเบิ่ง
อยากได้แบบโหมดแนวนี้คือ
มาเบิ่งเอาโหมดเอาแบบแนวใด มาเบิ่งว่า เออ สูงต่ำบ่
ว้าย ได้ยินข่าวว่าทางนั้นเฮ็ดต่างหมู่ก็อยากมาเบิ่งตั๊วเนาะ เขาก็จะได้แปลกๆ
แบบใส่กระจกนี่ฮู้แบบใดแล้ว เขามาเบิ่งแล้วเขาก็เมือ ผู้ใดซักสิรู้จัก
โทษ โทษ โทษ
แสดงว่าเขาอยากได้โหมดนี้บ่
บ่ เขาเจ้าก็สิมาเบิ่งนั่นแหละว่า เออ ลาวเฮ็ดแนวใดนะ หลายคนก็สิว่า อ้าว ลาวคือติดเหลี่ยมใน เพิ่นว่าอีกแล้ว
เขาเฮ็ดเฮือนบ่เป็นบ่ บ่
เออ เพราะว่า
ไหนมาเฮ็ดเฮือนบ่เป็นบ่
เพราะว่าแต่ละคนก็ถามอยู่ได้ว่า เอ้า เป็นหยังคือติดเหลี่ยมใน เพิ่นว่า อัน
คอยเกะกะเสาทางใน
ข้อยบ่อยากได้เสาทางใน กับประหยัดงบ ตกแต่งเสาข้างนอก เท่านั้นแหละตั๊ว
ต่อไป
เสร็จ ในห้องนอนทุกคน เอฟซีว่ามีแต่ถ่ายเฮือนให้เบิ่ง จักว่าเบื่อแล้วบ่จัก
นี่นะ
อัปเดตให้เบิ่งคู่มื้อคู่มื้อเนาะ พ่อใหญ่สี
มันบ่ทันได้ทาสี มันก็บ่ทันงามเลย
สีนี่ยังบ่ทันว่าได้ สีนี่นะ ให้สีก่อไปก่อน
สีก่อไปก่อน
โอ้ย เนาะ
มันจังสิต่างเก่าแน่
โอ้ย มันก็ต่างอยู่ได๋
มื้ออื่นนี่ก็ต่างอีก
เออ มื้ออื่นก็ต่างอีกนี่ จักหน่อยซุเจ้าสาบนี่ก็ต่างบาดนี้ ของแนวมื้อวานนี่ซุเจ้าบ่ทันได้ติดขึ้นสุดซ้ำ ยังกระปุกกระปึ้งอยู่ มื้อนี้เพิ่นว่าปิดเบิดแหละ
ใกล้สิฮอดขั้นแล้วแล้วแม่นบ่ จักเปอร์เซ็นต์แล้วลูกเชิญนี่นะ
มันก็อยู่ใน 75
75 บ่
ยังหลายเติบอยู่ เทพงเทพื้นนี่ คันเทพื้นนี่สิประมาณเท่าใดฮะ งบ
เออนะ ไล่เลยแล้วปูนเจ้าสิใส่นะส่ำใด
งบปูน
งบปูนเหล็ก
ง
านนี่สอบละ 150
งบของปูนสิหมดจักสอบบ่
เออ ประมาณ
เหล็กเจ้าสิใช้ตะนางบ่
ใส่
เจ้าสิใช้เหล็ก
สานเหล็ก สานเหล็ก
เออ กะเจ้าก็สั่งก่อตะนางมันมาปูเทแม่น
บ่
เขาเฮ็ดตะนางไว้
มึงคือเอาสั่งเหล็กอันนี้เฮามาตัดสานเองโลดเป็นได
เหล็กปอกนะ ก็ได้ เอามาสานเอง
สิอยู่ในประมาณ
คัดตามประกอบ
สิอยู่ในประมาณสามบ่
เอาเหล็กม้วนอยู่แล้วมันยังไง
คันเหล็กม้วนมันง่ายเลย มันเป็นม้วนก็
มันง่ายอยู่ มันหากเหล็กน้อยนะ
มันหักกะ
มันก็สานเหล็กง่าย
เว้าแล้ว สิว่าบ่มักย้อนมันน้อย
มันน้อย
คันเหล็กปอกเฮามันก็ใหญ่ มันก็แข็งเนาะ โอ้ย หนักไปเด้องบก็ได้ ไล่ๆ เบิ่งปูนนี่ เฮาว่านี่ห้องนี่นี่หา ธรรมดาเลยนี่ ทับทาม 3 เซน สูง 5 ศอก คันว่าสิเอาขึ้นกว่าหั้นแล้วแม่นว่า 6 ศอก หรือ 7 ศอกนี่นะ ธรรมดาไล่หานี่ เฮ็ดธรรมดาผ่านมา 5 ศอก ห้องละ
เหล็กก่อนเขามาใส่เหล็กสิไปตัด
เหล็กนี่กะ ห้องนี่มันก็ยาวเนาะ เส้นหนึ่ง 10 เซนเพียง ทางยาวอะ ทางสานใช้มา 10 เซน
หลายอยู่ได้ คันซื้อเหล็กมาสานเอง
ทางนี้ 10 ทางนี้ 12 เต็มห้อง สานตามกรอบ
ประมาณครึ่งบ่ ครึ่งแสนพุ้นบ่
โอ้ บ่ฮอดดอก บ่ฮอดติ
บ่แล้ว เพราะว่า คือความหมายว่า อุปกรณ์แน่ ช่างนำ ประมาณนี้ เออ สิอยู่ประมาณครึ่ง
เออ
เออ ปีหน้าปีฮื้อซะขนาดนั้น คันว่าปีนี้ก็สิยอมแล้วปีนี้ <laughs> ปีหน้าปีฮื้อขนาดนั้นนะ
มื้อนี้วันที่ 16
เนาะ เทื่อว่าข้อยถืกรางวัลที่ 1 มาก็หัวได้ขึ้นโลดแล้ว พ่อใหญ่ศรีเอ้ย
ของแนวไล่กับงบเพื่อว่าจะให้มันดีแน่ก็ไล่สูงๆ ไว้แน่
ก็เพื่อ
ว่ามาเงินในกระเป๋าได้สิซื้อให้นี่มื้อนี้นะ
เจ้าได้ตัวใด
โอ้ย
เจ้าได้ตัวใดบอกมาดู
จังว่ามันตัวใด
คันออกไปยิงนกแปรใช้เลขขี่
โอ้ย นอนอยู่ในเฮือน
คนมักยิงปืน
เออ ฝันว่านกบินมาหา
จับเอา ว่าจะซื้ออยู่เดี๋ยวนี้ 22 กับ 62
22 62
เพราะว่าเมื่อคืน
เลขนกกระแส
เมื่อคืนมันบ่ได้ไปเยี่ยงเด้ มัน
ก็เลยฝัน
นอนหลาย มันก็เลยฝันหลาย
เออ
อยากเห็นแม่ อยากเห็นหมา อยากเห็น
ออกนกเขาเนี่ย
นอนหลาย
อิ้ว
ฝันเห็นนกเขาใหญ่นั่นล่ะบินมาหา แล้วก็จับเอา
แล้วก็เลยอยากซื้อเลขนกบ่บัดนี้
แม่น ข้างล่างน่ะอยากซื้อเลขหมู
อิหยังอีกล่ะบัดนี้ เลขหมูคือเลขหยัง เลขหมูน่ะเลขหยัง
07 8747
074787
โอ้ 35 ต่อเหรอ
เอ้ย บ่จักนำดอกเลขเบอร์นี่ กินยาออกแล้วข้อยนะ เอาบ่ได้ก็คือสิถืก เอาบ่ได้ก็คือสิถืก หากสุดท้ายแล้วบ่ถืกจักเทื่อ
คันมีเงินทุนแน่นี่ ก็อยากเป็นเฒ่าเป็นแม่เขา
ก็สิเสียงดังแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกำลังตัดอิฐบล็อก โอ้ กะคักอยู่เด้เนาะ บัดอันติดขึ้นมาแล้วมันกะสิว่าสีเอิงเติงอยู่ได๋
บาดนี้มันเป็นฮอมแล้วบาด
ฮะ
จักฮอมแล้วเฮือน
ฮอมบ่
ไปแล้วฮอมแบบ
ติดรอบในมันก็ฮอมแนวนี้แหละ
แต่บ่ทันได้ก่อเด้ เอ๊ะ มันเป็นจัง เดี๋ยวมันเป็นจังฮอมคือว่า อันนี้ทางห้องป้าป้า ห้องโถงมันก็บ่กว้างละบาด คือจังฮอมคือว่าเฮ็ดแนวใด
บ่
ตะกี้บักเฮือนบักใหญ่ บักใหญ่ บักสูง ว่าทีแรกบ่ทันได้ก่อเด้
ปาดบ่
ก่อไปก่อมา อ้าว ฮอมอยู่บ่
คือสูงแท้บ่
กันแล้วว่ามันคือฮอม
จังว่าตะกี้คิดอยู่ได้ว่ากูสิห้องนอนห้องเดียวบ่วะ คิดไปคิดมา โอ้ย บ่จักข้าวของเครื่องใช้อีหยังหลายอย่างว่ะ
โอ้ย
ก็เลยว่าเฮ็ดสองห้อง
เฮือนเฮ็ดใหญ่ปานใดก็เต็มได้บัดแล้วแหละ ซื้อมาใส่
จังว่า
ก็เต็มแล้ว
เพราะว่าห้องโถงนะ คันแขกมากะส่วนหลายกะ คันสมมุติว่าเป็นเวียกเป็นงานเนาะ กะโต๊ะตั้งเต็นท์อยู่ข้างนอกนะ มีแต่ว่าเข้ามาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ออกนะ
เวลากินข้าว
เพราะว่าครัวก็ยังสิออกไปอยู่ <laughs> ครัวก็บ่ใหญ่ดอก สิประมาณส่ำห้องโถงนี่แหละ
นี่ห้องนอน
พอดีบ่
โอ้ ข้างผู้แท้นะ
แต่กี้เฮาว่าสิเอาออกได้ตัวนี้นะ ว่าสิเอาออกไปอีก
ตัวนี้ปล่อยเฮ็ดเป็นห้องโถ
บ่
ให้ใช้ค่าตกใส่แดน
ตะกี้ว่าสิเอาออกไปอีกเมตรหนึ่ง แล้วคิดไปคิดมาแล้ว โอ้ย อยากนี่ก็ใหญ่เลย จักหน่อยเพิ่นเอาออก เอาไปเอามาอีก ย่านมันบ่แล้ว
ให้มันแล้วก่อน จังต่อเนาะ
งามเลย เฮ้ย บล็อก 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 เร็ว บล็อก
คันมีเงินก็จังต่อบัด
เออ คือสิบ่ต่อแล้วล่ะ สิให้ลูกให้หลานพุ้นล่ะ ผู้ใดสิมาอยู่นำก็ได้
บ่แน่เด้อเว้ย มีเงินมาประเทศนะ ขอให้เฮือน
บ่ สิพอแล้วล่ะเฮือนนี่นะ มีแต่ว่าได้ส่ำนี้แหละ มีครัวอยู่แล้วก็สิพอ คันว่าลูกหลานสิมาอยู่นำ ผู้ใดสิมาเลี้ยงกะบ่ต้องเฮ็ดเด้อสู คันสูอยากเฮ็ดนี่สูมาต่อเอาหลังนี้
เฮ็ดเอา
มีเงินก็ซื้อรถขี่เนาะ
นั่นแหละ คันลูกหลานสิมาเลี้ยงก็ได้
แล้ว
ประตูห้องนอนนี่ อันนี้เลยพี่น้อง
เอาไว้เอากลางนะ
มื้อวานนี่พี่วอนลาวว่าอีหยังก็พ่อใหญ่สี อันประตูวงกบนี่นะ จักเพิ่นเว้าหยัง เฮาก็บ่ได้ยิน แว่วๆ อยู่ คือว่าอัน
ทางหน้าเพิ่นเอาไปทางขา ติดเอา ทางหน้าห้องนอนนี่
เฮ็ดไอ้เพิ่นเอาจับอันนี้เด้ จับ จับจังซี่ล่ะ
แบบว่าเอา
มันก็สาบซะก่อนแต่ว่าเฮ้ย
กระเบื้องผ่าเลยเด้
ฮะ
กระเบื้องแบบมันเป็นผ่าที่จะตกแต่งไง หักเด้ เป็นลายกระเบื้องนะ
ก็จังว่าสาบซะก่อน ตัวตบแต่งนี่ จังว่าสิได้แต่งหรือสิได้ <laughs>
ของเขาสิตกแต่งนี่ ฉาบเขามันหัก แล้วเขาบ่ขัดมันหนาแหละ
เออ
ติดอันแบบ
บ่ อันขอบอันหน้าต่างนั่นสิให้ขีดไว้ให้อยู่ พวกขอบหน้าต่าง พวกขอบอันนั้นมันน่ะ เออ ให้เขาจับบัวใส่ แต่ตัวทางในนี่ สาบไว้ก่อนก็ได้ มันคือสิบ่ได้แต่งติบ่ เออ ตัวนี้สิ ว่ามันสิได้แต่งอยู่บ่ มีแต่สิทาสีเอาวงกบแล้วก็ย่านะ เออ เออ มีแต่ตัวนอกพุ้นละ ตัวนี้ห้องรับแขกตัวนี้พี่น้อง
ใส่บัวรอบขอบนอกจากกลางเลย
ฮะ ใส่เป็น ว่าคือจังว่าเราอาร์ตมาเป็นแท่งเป็นแท่ง
เราก็เอาโตมาหันน็อต ยิงปูหันน็อตจับโต๊ะ
ยังบ่ทันว่าดอก ยังมีไกลเติบอยู่ <laughs> ไป เฮาสิไปทางใดเฮ้ยบัดนี้ ไปเปิ้
อาติมไปใส่ ไปในงานเขาบ่
เออ มันคือสิลงในงานน่ะติ ปาด อิฐบล็อกนี่สิพออยู่บ่เฮ้ย
ปูนคือ
ปูนเนาะ
ไปถามแล้ว ไปจ่ายเงินแล้ว แล้วก็ถาม
จ่ายเงินบ่ สั่งมาเพิ่มปูน อิฐบล็อกนี่มันสิพออยู่บ่เนาะ
มันยังได้ค้างนั่น
ยังบ่ บ่แล้วอยู่นี่น่ะยังอยู่บ่ อยู่นี่ก็เบิดแล้วได๋ อ้าว บันไดเด้ บันไดก็ห้าขั้นพู้น น้ำกินก็ต้องไปเอาอยู่เฮือนเลยบัด ทุกคน เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก มื้อนี้ก็คือสิแปลกหน้าแปลกตาไปหลายเติบอยู่ ไป โตนี้ก็มื้อวานนี้บ่ทันได้ติด ติดแล้วนะ เฮ็ดเอิงเติงบาดนี้พี่น้องเนาะ ก็เหลือแต่ฉาบกับปูพื้น แล้วก็ใช้งบอีกหลายเติบ ไป เดี๋ยวข้อยสิไปหาจ่ายเงินอันอุปกรณ์ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เตียมาตื้มมีจักสอบนี่ปูนนี่
ไปเด้อทุกคน ปูนเอามาเพิ่มอีกจักสอบ
บ่หลาย ทั้งเพิ่มทั้งฉาบทั้งนั้นเลย สิสั่งมาบาดเดียวเลย
เออ ก็แม่น
สั่งก็ได้ เพราะว่าสิย้ายออก ย้ายไปทางนั้นก่อน
มื้ออื่นนี่สิไปทางใหม่บ่ อ๋อ
เขามานำแหละหมอ
เฮ็ดให้มันแล้วซะ ทางนั้นจะเอาไปแล้วเบิดแต่สิฮุบไป
ทางนั้นฉาบแล้วเบิด
เทคานไว้ให้มันแข็ง
เทคานเทิงไว้
เทคานไว้แล้วก็ทางพุ้นน่ะยังหลายบ่ทางพุ้นน่
ะ ยังแต่ฉาบนะ
โอ้ เออ
แต่ว่าเฮาเทคานแล้ว หมดแล้วเทคานน่ะนะ ก็ติดขึ้นไปส่ำของโตนี่แหละ
เออ เออ เออ
ฉาบกับเทพื้นอยู่พุ้นน่ะ
บล็อกหมดไปแล้วก็เฮ้ย หมดพัน 2,300
สั่งมาตัวแรก 1,600 สั่งมาใหม่อีก 1,800
นี่ก็ 1,500 ก็สิเบิดแล้วเด้
1,500 ได้นี่
มันสามห้อง
โอ้ เขาหลังใหญ่เฮ้ย
สามห้องครับ
คานมันขึ้น 7 เซนเนี่ย แต่ว่ามันทางนอกเลยเฮ็ดห่างสามเทื่อ
ไปพี่น้อง จักหน่อยอันหาจ่ายเงินค่าอุปกรณ์โน่นนี่นั่นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ